คู่แรกครับกีฬานครนนท์วิทยา หก พบกับวังจันทร์วิทยา
ก็อันดับหนึ่งครับกีฬานครนนท์วิทยาหกนำอยู่ครับเก็บได้สองเกมครับแล้วก็หกแต้มตามมาด้วยวังจันทร์วิทยาครับชนะมาหนึ่งเกมครับแล้วก็เก็บได้สามแต้ม
ครับน้องออมเสิร์ฟมาจังหวะนี้รับไม่ได้อันเดอร์เซตขึ้นมาหยอด น่าจะโดนเน็ตไปก่อนครับ น่าเสียดายครับ
เป็นเป็นทางด้านปาปิยาครับ
ครับ
แขนไปโดนเน็ตครับเสิร์ฟมาบอลแรกครับกีฬานครนนท์บอลสั้นบอลเร็วสวยทีเดียวครับนี่ครับจังหวะขึ้น ของหมายเลขเจ็ดครับ ลักษณะครับ หัวใจมารัวๆเลยครับหัวใจสีม่วงนี่กีฬานครนนท์ครับหัวใจสีเขียวของวังจันทร์มายกมาหัวเสาด้านขวาตีมาเกี่ยวได้ครับทางด้านกีฬานครนนท์วิสรุตาหลังบล็อกดักแล้วครับ ยกมาสามเมตรกลางตีเคาะมาก่อนครับยังเก็บบอลได้อยู่วิสรุตาตีลูกนี้ครับหายเลยครับ
เรียบร้อยครับโอ้โห โหดจริงๆครับ
เสิร์ฟมาบอลแรก
ครับ
ยกให้วิสรุตาตีโอ้โหตามไป เล่นบอลได้ครับแล้วฟองเบียร์ฟรีบอลข้ามไปก่อนครับมาที่ออมออมยกมาแทรกเข้ามาครับวิสรุตายังได้อยู่ เคาะวางหลังบล็อกเรียบร้อยครับคือวางวางลอยลอยครับไปพื้นที่ว่างครับตามมาเก็บไม่ทันครับ
ครับ
ขำขำพี่โบหรือเปล่าเอาครับยกมา
ครับ
หัวเสาด้านขวาร้องได้ครับอ่ะโอกาสของกีฬานครนนท์ออมออมโอ้โห monster block แล้วครับ
โอ้ยครับ
เต็มเสิร์ฟครับ วิสรุตาเสิร์ฟมา ยกครับวังจันทร์ฟองเบียร์ตีมาล้นแล้วครับดาบสองแม่ยังได้อยู่ครับ ออมออมบินมายังเหนียวครับวังจันทร์บ้างฟองเบียร์ monster block ไปเลยครับโอ้โหบล็อกลูกนี้ครับของมิชดากับออมออมแล้วครับ
โอ้โห ครับ ขึ้น
หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรอัพวิสุตาเสิร์ฟมา บอลแรกไม่เข้าจุดครับยกมาฟองเบียร์บินมาตีบล็อกได้ข้ามมากดลงมาเลยครับนั่นแหละครับโอ้โหทางด้านนิชดา
ทีมชาติไทยชุด ยู สิบหก ครับ อนาคตอีกยาวครับได้เห็นเขาโลดแล่นแน่ในทีมชาติไทยครับมาดูเกมกันก่อนครับตั้งมาลูกนี้ต้องข้ามไปก่อนและเซตมาลูกนี้ตีบอลเร็วเรียบร้อยครับมา
ค่ะ เฮ้ย
ไม่ต้องแรงมากนะแต่โอ้โห รู้
ไม่เท่านั้นครับจังหวะตีเมื่อสักครู่สวยเดียวครับออมอมเสิร์ฟมาบอลแรกได้ครับอาวังจันทร์หัวเสาฟองเบียร์โอ้โห monster block อีกแล้วครับ
โอ้โห
โอ้โฮ ฟองเบียร์บอกเล่นไม่ได้เลย
ดูไปดูมานี่ไม่น่าเชื่อแล้วแต้ม
อืม
สิบห้าต่อแปดแล้ว ตั้งมาลูกนี้ตีเรียบร้อยครับทางด้านของน้องใบหม่อนครับ
อืม
ลักษณาบอลแรก ได้อยู่ครับแล้วหัวเสาด้านขวาบินมาตีครับเป็นแต้มครับโอ้บินมาตีสวยเหลือเกินครับ
ทัดนะ
ทัดด้วยครับ
<laughs> ผู้สินค่อยๆทำสโลว์ให้ดูนะทัด
นี่ นี่ครับโค้ชธนกิจบอกอย่างนี้ครับ
เอ่อโค้ชเอ็มเนี่ย action เลยนะว่าให้เคลื่อนที่หน่อยไม่ไม่ใช่ไปแต่แขนนะครับ
ครับ ขยับหน่อย
<laughs> เออนะฮะ อ่าชวนพี่ชวนน้องมาดูครับน้องซันวาฟอร์มน้องซันวานัดนี้นะครับ เซตมาลูกนี้ตีติดเน็ตแล้วยังไงครับยังได้อยู่แก้คือมาได้น้องแพรวตั้งมาเซตมาลูกนี้ตีเรียบร้อยครับ
เอ้ย
โอ้โห
ตบหนักๆกดลงไปเลยนะคะ วิบูลย์ค่ะ เสิร์ฟมาค่ะ ยานครนนท์ ตั้งไปก่อนแล้วก็ให้ฟองเบียร์ ฟองเบียร์ เรียบร้อยนะคะ
น้องแพรว
ตบไปด้านหลัง
ครับน้องแพรวขยับช้าไปนิดนึงครับ
จันเสิร์ฟค่ะ เสิร์ฟมาแล้วบอลแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต้องแก้ไปก่อนแล้วพ้นไหมข้ามไปได้นะ เป็นโอกาสของวังจันทร์ค่ะ หัวเสาน้องฟองเบียร์ติดบล็อกค่ะ ขออีกสักรอบไหมฟองเบียร์ยังบล็อกได้อยู่ลองไม่ได้ค่ะ ตอนนี้ต้องเปลี่ยนไปสามเม็ดหลังบ้างนะคะ ตั้งมาให้โอ้โห กีฬานครนนท์ค่ะ หมายเลขแปดน้องออมออมจามิกรค่ะ ยี่สิบสี่ต่อสิบสาม
เอา
นะคะ วังจันทร์เสิร์ฟค่ะ หมายเลขห้า น้องออมสินเสิร์ฟมา รับบอลแรกแล้วก็ขึ้นให้อีกรอบหนึ่งเรียบร้อยค่ะ น้องออมออมจัดปิดเซตให้เลยค่ะ
เก็บไปได้ก่อนครับในเซตแรกครับกีฬานครนนท์วิทยาหกครับ
<laughs> เข้าใจครับ
<laughs>
เสิร์ฟมาลูกนี้นะครับวังจันทร์เสิร์ฟก่อนแล้วก็ได้บุกแล้วครับเอาออมตีลูกนี้นครนนท์ ยังแก้มาได้แล้วข้ามไปก่อนลูกนี้เซตมาตีครับทำบอลเร็วแล้วก็ได้ผลครับโอ้โห เป็นทางด้านของน้องขวัญครับ
ด้วยความเร็วของลูกนะมันถ้าจะใช้วิธี under เอาไม่อยู่ค่ะ
ครับอ่าครับน้องออมเสิร์ฟมา
อีกแล้ว <laughs>
โอ้โหแล้วลูกนี้พลาดไปหน่อยครับโอ้โห
เสิร์ฟ กีฬานครนนท์วิทยาหกบอลแรก ยกมาตีครับอ่าแล้ว บอลสั้นบ้างนั่นแหละครับเรียบร้อยเลยครับลักษณะครับ
เอ้ย
ฟองเบียร์ ออมออมได้ครับยกมาให้หัวเสาฝั่งซ้ายปิดมาตีหายเลยครับโอ้โหน้องตรีทิพย์ครับ
อื ม
เดี๋ยวน้องออม น้องคอนนท์เสิร์ฟมา แล้วแม่แล้วจังหวะลักไก่ครับแล้วก็
อู้
ยังไงครับซันวาบอกลักไก่เหรอตีซะหน่อยเซตมาลูกนี้ตี แม่ลิเบโร่น้องแพรวรับได้แล้วก็เอามากครับ แล้วก็ตั้งมายังไม่หยุดครับใครจะได้แต้มนี้ซันวาตีลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห
แต่ว่าเฉียงมากไปหน่อยเลยออกด้านข้างไป
เอา
วังจันทร์ไล่มา
แล้ว
สามต่อสิบ นะคะ แล้วก็สันวานเบาๆดูบ้างค่ะ
<laughs>
โอ้โห ไม่ได้ทุบเป็นอย่างเดียวนะคะ
ใช่ครับซันวาบอกขอหยอดบ้าง
เสิร์ฟ กีฬานครนนท์วิทยาหกครับ เอ้าบอลแรกไม่ดีครับยกไป เพื่อนก็ไม่เข้าก็ตีแก้แล้วก็เสร็จเลยครับคือต้องตีแก้ไขแหละครับแล้วก็ตีไปติดเน็ตครับเพิ่งลงมาด้วย
คอนนท์เสิร์ฟมา รับจังหวะแรกได้แล้วก็ลองตบดูลงไหมคะ เรียบร้อยค่ะ
แล้วเป็น
คะแนนที่สี่ของวังจันทร์มาแล้วค่ะให้วังจันทร์หน่อยค่ะ
อ่าครับช่วยเป็นกำลังใจกันครับแล้วก็จังหวะนี้สั้นวาตีอีกอ้าวแล้วติดบล็อกครับ แล้วลงด้วยครับโอ้โหลูกนี้บล็อกดีจริงครับ
ทางด้านวังจันทร์วิทยา เสิร์ฟมาบอลแรกไม่ดีครับยกมาไปให้วิสุรุตาแต่ว่าต้องฟรีบอลโด่งๆข้ามไประวังโดนหลังคานะลูกอ่าครับให้มาจังหวะนี้เลือกให้ฟองเบียร์
เอ้ย
เซฟบล็อกได้ไหมไปได้แล้วครับอาครับ ฟองเบียร์ตื่นแล้วครับตอนนี้
ค่ะ
เสิร์ฟลูกนี้ ตั้งมาแล้วออมออมต
อื
ี
ม
บอลมันฉลับแต่รับได้ครับตั้งไปลูกนี้มีโอกาสบุกบ้างแล้วตีลูกนี้ลงครับโอ้โห
โอ้ ย บอก
เป็นแต้มของวังจันทร์ครับพอบอลแรกทำให้เซตได้ในฟองเบียร์มีโอกาสบุกเลยครับนี่ฮะแล้วก็ฝั่งนี้บุกบ้างครับโอ้โหใบบอลครับตีไป
ทำคะแนนหนักใช่ไหมตบอัดใส่ฟองเบียร์เลยค่ะ
วอร์มเสิร์ฟ บอลแรกไม่เข้าจุดครับต้องแก้ไขตีเคาะวางหลังบล็อกดักได้ให้มาตีทิพย์ครับอาครับได้อยู่วังจันทร์วิทยา ให้มาฟองเบียร์บ้างอ๋อมันไปผ่าจุดเกรงใจครับ
ไปเสิร์ฟค่ะน้องฟองเบียร์ จันวิทยาเสิร์ฟมาโอ้ รับบอลแรกไม่ดีเลยต้องแก้สามเมตรหลังไปก่อนนะคะ เซตมาให้หัวเสาเคาะไปด้านหลังยังรับไว้ได้ค่ะตั้งให้น้องตีเทเออโหเอาสะดุดกันเองค่ะแล้วก็ต้องสามเมตรหลังฟองเบียร์ เรียบร้อยค่ะ
อ๋อครับก็จบเกมไปครับเป็น ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ครับนครนนท์ชนะไปครับ
มาดูเกมกันต่อค่ะในเซตที่สามนะคะ เสิร์ฟมา นครนนท์ตบหัวเสาไปยังติดบล็อกอยู่ค่ะแล้วก็ลองหยอดไปเบาๆดูบ้างนะคะ แล้วก็ตั้งหัวเสามา กรรมการเป่าแล้วเป็นคะแนนแรกของนครนนท์ค่ะ
แล้วครับ วังจันทร์ เสิร์ฟมาลูกนี้น้องแพรวรับได้เซตมาตีแต่ยังรับไม่ได้ครับขึ้นมาตีอีกรอบและยังรับไม่ได้อีกดูครับแต้มนี้จะเป็นของใครใบบอลตี
เรียบร้อยครับ
ลงไปครับโอ้โห
ใบหม่อนไปเสิร์ฟค่ะ
ตั้งมา
จันเนี่ยพอไม่สูงพอก็ติดบล็อกแบบนี้นะคะเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นเล่นขึ้นตบยากค่ะ
ครับเป็น
เขาเขาอยากได้วาร์ปเออเมื่อกี้โปรดิวเซอร์เอ็มนะ
<laughs> อันนี้คุณไปขอมาเปล่า
อ่าครับยกมาหัวเสาฝั่งซ้ายยังได้อยู่มาที่วิสรุตาตีวางไปก่อนครับ ให้มาหัวเสาฝั่งซ้ายบ้างดักได้ แล้วจะเล่นบอลสองเลยโอ้โห ลูกนี้ครับทำได้ดีแล้วครับทางด้านผู้กันครับ เอาครับบอลแรกวังจันทร์ให้มาไหลหลังมาโอ้โหบล็อกแต่ว่าปิ้นไปลงครับ
เสิร์ฟมา ลูกนี้น้องแพรวรับได้เซตมาลูกนี้มีโอกาสบุกครับออม
อืม
และก็เรียบร้อยครับโอ้โห บอลแรกรับบอลดีครับ
เจอทีมที่เก่งกว่าแข็งแกร่งกว่าเนี่ยอยากจะตบก็ติดบล็อกตลอดเลยนะคะ
เอาครับเริ่มแล้ว
มาค่ะวังจันทร์ค่ะฟองเบียร์ เรียบร้อยนะคะ มาเป็นคะแนนที่หกของวังจันทร์ค่ะ
ทางด้านวังจันทร์ครับ เจ็ดต่อสิบสามเอ้ยฉลับเน็ตครับโอ้โหใจหายแวบแล้วตีมาครับตรีทิพย์ โอกาสของวังจันทร์เล่นบอลจังหวะสองเล่นบอลสองมาตรีทิพย์ขอหน่อยได้อยู่ครับวังจันทร์เลือกมาให้ฟองเบียร์หัวเสาฝั่งซ้ายเซฟบล็อกได้ฟองเบียร์อีกสักทีไหมแหมไม่เข้าจุดเท่าไหร่ครับ แพรวยกมาได้ให้มาออมออมตีโหนโหนได้อยู่ครับวังจันทร์ หัวเสาด้านขวาบ้างครับวังจันทร์เคาะวางมาไปไหนไปออมออมเซฟบล็อกไว้ได้กีฬานครนนท์วิทยาหก ตีทิพย์แต่วางทิพย์ครับยังได้อยู่ครับไปไหนครับฝ่าฟองเบียร์หายเลยครับโอ้โห
จังหวะนี้เนี่ยแรลลี่กันยาวครับแล้วก็ฟองเบียร์รับจบให้ครับดูครับตี
สูงใหญ่ครับเอาครับเสิร์ฟมาวังจันทร์ออมออมบอลแรกไม่ดีเท่าไหร่ครับมาตรีทิพย์ยกขึ้นมาได้ครับทางด้านวังจันทร์มาที่ฟองเบียร์อ้าวเมื่อกี้ฟองครับจังหวะนี้ทะแยงครับ เลือกไปไหนครับ นั่นแหละครับ
อื้อฮือ
ไม่ค่อยเข้าจุดเท่าไหร่ครับ แต่ว่าฟองเบียร์บินมาตีครับโอกาสของกีฬานครนนท์บอลเร็วเสร็จเลยครับทำได้ดีเลยครับทางด้านน้องลักษณาครับ
โดยออมออมครับใช่ครับออมออมเสิร์ฟมาลูกนี้
ออมๆครับ
รับบอลแรกไม่ดีครับออกไปครับ
ยินเสียงเจฟดิฉันหูผึ่งเลยนะชื่อเจฟเนี่ย
เออ
อ่าครับออมออมเสิร์ฟต่อครับ โอ้โหนะแล้วก็แต้มที่ยี่สิบเอ็ดแล้วครับน้องออม
อืม
ได้ยินแล้วชื่อ นอนนอนหลับแล้ว
อาครับยกมาตีฟองเบียร์ได้อยู่ครับกีฬานครนนท์วิทยาหกครับออมออมตีบ้าง งัดโด่งๆขึ้นมาครับอาครับหัวเสาฝั่งซ้ายวางหลังบล็อกออมออมดักอยู่แล้วให้มาวิสรุตาวางโอ้โห
โอ้โฮ
แม่นึกว่าจะทุบครับที่ไหนได้วางครับ
บุกเท่าไหร่เลยครับเซตนี้
เป็นแมตช์พอยต์แล้วค่ะ ยี่สิบสี่ต่อเก้า เรียบร้อยค่ะ
อ้าวแล้วเรียบร้อยครับลูกนี้ โอ้โหครับเซตนี้จบไวเลยครับยี่สิบห้าต่อเก้าครับ
ออมออมเสิร์ฟยาวจนปิดจบเลยนะคะ
ชนะมาได้สามเซตรวดครับ ยี่สิบห้า สิบสาม ยี่สิบห้า สิบห้า และ ยี่สิบห้าต่อเก้า ครับ
ก็ต้องบอกว่าการันตีการเป็นแชมป์ของสาย เอ แล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบแชมเปี้ยนส์ลีกว่ารอบแปดทีมสุดท้ายไปเลยครับ